กี่ดวงไม่รู้เอ้ย เฮีย ตายเฮียเฮีย อุ้ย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 ว้าย what the เฮ้ยเร็วจดฟอก ขอนะฟอกนะ โอ้ ขอคนที่มันจริง โอเคฟอก เราจะไม่ขออะไรนายแล้วฟอก เดี๋ยวฟอกเดี๋ยวขออีกอย่างฟอก เฮ้ยไม่ดี เขาไม่ได้ครับ อ่ะสัก3กองพอละ โอเคครับแล้วในกล่องก็มีนี่ประมาณ3อันนะฮะ และอันนี้ก็ส่วนของผมครับอันเมื่อกี้ของคือส่วนของในกล่องนะฮะไปกันเลย นี่ผมเอาหมวกแลกกับไอ้นี่นะอะไรอ่ะ จะโอ้โห music เพลินมาเลยปิดเลยนะฮะ โอเค เอาหมวกแลกกระดาบนะฮะผมโคตรฉลาดเลยผมไม่ชอบสุสีกับใครครับนะฮะเอ้ยเฮียกูบอกกูไม่ชอบสุสีกับใครสัส โอ้ กูมองหน้าแป๊บเดียวเนี่ย ไปเอ้ยอย่านะลูก ขอร้องแหละโอ้ แหม่ แค่นี้ต้องใช้ความรุนแรงกันด้วย เย้ มีขี้เกียจครับไปกันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกันเลยโอ้โหเหลือดวงเดียวใจเย็นครับ set home ได้บอกว่า ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็อดซิลล่าเอ้ยไม่ใช่ Enderman ไอ้สัส โอ้ย map นี่มันหาล้านจริง เอ้ยไม่ได้ด่า map ด่าก็อดซิลล่าเอ้ยไม่ใช่ Enderman โอ้โห กวนตีนแล้วมึง บอกขอละ อี มันอย่างเงี้ย ชุดเกราะเอาไปดีเปล่า ไปก็ได้อุ้ยแต่เหลือแค่ชุดเดียวเอง อ่ะรอบเนี้ยเอาจริงอะ อ่ะปิดไป โอ๊ย เป็นโรคกวาครับเป็นโรคกวากวาอะไรวะ Enderman ง่าย โอ้โหแม่น ได้ มัน เย็บโอ้ยพักก่อนพักก่อน หายใจก่อนอย่านะมึงไอตัวเมื่อกี้ มึงอย่ามา Rider Kick แถวนี้โอ้แม่งสไลด์หนอนซะเพลินเลยมึง นักปลาแม่งแห่งชาติแหมเราจะมาปาตรงนี้ไม่ได้นะฮะเราจะไปเสียแต้มกับ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ แต่ก็ต้องลองเสี่ยงครับรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองลองแล้วมึงสองลูกเลย แล้ว โอ้ยดูว่าโอ้โหสุดยอดจริงครับตอนนี้ เรามาอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับเตรียมอาวุธไว้ก่อน มันคือเขาวงกต อันแสนพังงา อ้าวรู้สึกว่าจะมาทางเดิมนะฮะ <laughs> เฟล เดี๋ยว เอ๊ะ ทางนี้หรือทางไหนนะ ทางไหนทางไหนวะ <laughs> หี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 อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดจริงครับโอ้โหมันสุดยอดจริงครับ เฮ้อมันสุดยอดจริงอ่ะ <laughs> โอ้เดี๋ยวก๊อปพี่ออยแมว นี่ดีกว่าอ้าวโผล่มาจุดเริ่มต้นอาชีพหายกำบาย <laughs> วิ่งไปครับชิดมุม เขาว่าซ้ายนี่ โชคดีนะฮะ โชคดีครับ โหโชคดี คุ้นๆเว้ย ไปขวาบ้างเอาขวาร้ายเลย ไปขวาบ้างโอ้ยยุงกัดยุงกัดโอเค ซ้าย ซ้ายตัน ซ้ายขวาเราลองติดขวาบ้าง เอางงแล้วกู <laughs> เอ้ย อ๋อทางนี้ใช่ไหม อ๋อทางนี้เยสได้ออกมาแล้วเอาไอ้ทางเดิมด้วยว่ะ เดี๋ยวผมดูโครงสร้างของแมปก่อน น่าจะหาทางไปประมาณทางนู้นน่ะนะครับ เราก็ต้องเอ้ยยุงกัดแป๊บโอเค เรียบไปทางซ้ายนะฮะเพื่อที่จะหาทางไป เดี๋ยวฟอก ขอนะฟอกขออนุญาตฟอก โอ้เป็นอย่างนี้ได้เองเหรอนะ ไหนดูสิ โอ้ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่แล้วโอ้โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองอะนะอึ๊บโอ้โหเราลงมาที่เดิมแล้วฮะโอเคครับเราก็เดินไปนะฮะ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะโอ้โหไปเลยฮะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เวรกรรมเกือบตามทันกูแล้วไง โอ้มันสุดยอดจริงอ่ะไม่ว่าไกลขนาดไหนแล้วก็ไปได้ เอาหมากูเห่าไหมวะ เอาสวยละ ender pearl หมดนะฮะลืมเก็บมา เห่าหาพ่อไง เฮ้ยโทษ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  เอาด่าหมาหมาแม่งจะแตกแล้ว รอดเกือบ มันไม่มี checkpoint ไงวะเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห รับรองว่าต้องโดนหาเรื่องแน่ครับตรงนี้ฟอกขอนะฟอกไม่พออ่ะฟอก ขอนะฟอกเราจะได้รีบถ่ายรีบจบนะฮะฟอกนะ นะฟอกขอนะลูก Ender Pearl อยู่ไหนวะ หนึ่งยองยำนี่ เก๋ โอเคครับเราไม่มองหน้าใครครับไม่มองหน้าใครครับมองแต่ตีนก็พอแล้วฮะเฮ้ยแต่มองตีนเขาเอาตีนให้เราไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ครับมองตาไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวเกิน